สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องหยกกินแซ่บอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่น้องหยกมีเมนูน้ำพริกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นน้ำพริกผงนะคะ แล้วก็ปลาทูทอด ผักกระถินนะคะกระถินริมรั้วนะคะ แล้วก็มะเขือผักชีค่ะ แล้วก็แคบหมูนะคะ มาจ้า สวัสดีไม่เอาบองโอนเด้อค่ะครบจันเดอร์ปะเตีย <laughs> งั้นนี่แม่น้องหยกมาหกบายเตเฮยหกบายเลยเกรื่องด้วยจ้ะเกรื่องแด่แด่แด่หกเลยเกรื่องเวียหกบายบานเจริญเมียนกันลั่งจ้ะมาเด้อมากินข้าวด้วยกันค่ะ จังหกบายเลยได้ วันนี้ขออนุญาตกินข้าวกับมือนะคะ ขออนุญาต เวลากินน้ำพริกได้กินข้าวกับมือเนี่ยมันฟินดีค่ะ กรอบดีแท้แคบหมู ไงอร่อย ขออนุญาตเด้อจ้ามื้อนี้ ส้มหกใบนางใดล่ะ โคบนางใดไว้จะงั่งกินกับมือน่ะอร่อยค่ะ ผักชี ตำน้ำพริก แบบผงใส่พริกผงมันจะแห้งๆนะคะ มันจะเป็นแห้งๆเอามาคลุกกับข้าว มันเหมือน น้ำพริกนรกน้ำพริกตาแดงประมาณนั้นตำใส่พริกผงนะคะอร่อย ไม่จะเอาจ้าชอบน้ำเธอสีไปเดิมตัวเสรเจ บกดักเทพงจะไง ก็บายบานเจริญ จะไปเดิมชอบซีเครื่องซิมล็อกเคยแต่อายุยืนละล่ะ แม่น้องหยกเป็นคนศรีสะเกษ เขมรอำเภอขุขันธ์ บางทีก็อยากพูดภาษาเขมรบ้านตัวเองบ้าง แต่บางทีแม่น้องหยกก็คิดว่ากลัวเพื่อนๆฟังไม่ออกก็เลยไม่กล้าพูด แต่ก็มี FC บางคนเขาก็บอกว่า อยากให้พูดภาษาเขมรบ้างอะไรอย่างนี้ ก็เลยจะมาพูด เวลาถ่ายคลิปก็จะมาพูดบ้าง ហូបបាយនឹងដៃចឹងអញเต็มที่กับชีวิต ผักชีหอม มีกระถินด้วย กินกระถินก่อน มาเด้อมาเด้อ ใครที่ชอบกินน้ำพริก น้ำพริกนี่ก็คือเป็นเมนูที่ ทุกบ้านชอบเหมือนกันนะคะทุกบ้านต้องมีนะคะต้องมีติดบ้าน เป็นเมนูเจริญอาหาร แม่น้องหยกเชื่อว่าทุกคนต้องชอบนะคะเมนูนี้ หมูกรอบมากแคบหมูกรอบมากเลย คลิปแม่น้องหยกก็จะเป็นเมนูแบบบ้านๆนะคะ เมนูพื้นบ้าน ที่ทานในชีวิตประจำวัน คือเวลาทำคลิปก็ทำกับข้าวอะไรเงี้ย ก็คือให้ครอบครัวได้กินด้วยแฟนได้กินด้วย น้ำพริก มะนาว เปลือกมะนาว หั่นแล้วก็เอามากินกับน้ำพริกนะอร่อย มันเป็นแบบ ขมๆเปรี้ยวๆแต่มันเป็นยา น้องหยกก็ชอบกินน้ำพริกเหมือนกันค่ะ เวลาเขาได้กินน้ำพริก สุดยอดเลย ก้มหน้าก้มตา แล้วในแม่น้องหยกก็แจดเฮยเด้อ เป็นแน่เด้อ ไงในហូបមិនច្រើនទេ ขนาดមិនច្រើនដែរ បានតែពីរចាននេះ ហូបបាយនេះ ហូបលើគ្រឿង ហូបលើគ្រឿង แม่น้องหยกហូបបាយបាន เพราะว่าจะง่าย ชอบแจ่วគ្រឿង แจ่วម្លុក ចា ថ្ងៃនេះក៏พอប៉ុណ្ណេះเด้อ ចាំឃើញគ្នាថ្មីក្នុងคลิปក្រោយค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แม่น้องหยกอิ่มมากค่ะ วันนี้กินข้าวสองจานค่ะ น้ำพริกอร่อยมากค่ะ เป็นเมนูที่แม่น้องหยกชอบนะคะ แล้วก็ผักปลาทูนะคะ จ้า วันนี้ก็ลาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ